สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 34 นะคะ กับช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะ พระบ้านพระเหมาราคา 300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางบวก 50 บาทนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนะคะ ดูแล้วชอบถูกใจนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมเพื่อความชัดเจนได้ทางไลน์เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรา ช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะไลน์ ID กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ 0933105070 นะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ พี่ปลายทางบวก 50 บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาทั้งหมด62 รายการนะคะ พี่มีมาทั้งหมด 62 รายการนะคะ สนใจรายการไหนนะพี่นะ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าโทร ไม่รับสายยังไงเดี๋ยวโทรกลับไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ FC ที่เข้ามาชมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับวันนี้นะคะ พี่มีมาทั้งหมด 62 รายการ 62 รายการนะคะ พี่รายการที่1นะคะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จลงชาติลงทองเก่านะคะ พี่ ลงชาติลงทองเก่าๆมานะคะ นี่จะมีคราบแดงๆอยู่นะคะ รายการที่1นะคะ พี่รายการที่1รายการที่1นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่าลงชาติลงทองเก่านะคะ พี่รายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่รายการที่2รายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ พี่รายการที่2รายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนื้อทองแดงเก่าสภาพสวย รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ รายการที่3นะคะ พี่รายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ รายการที่4นะคะ จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ พี่ รายการที่4นะคะ จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ พี่รายการที่4ต่อไปนะคะ รายการที่5นะคะ จะเป็นปิดตาเนื้อสำริดเก่านะคะ รายการที่5 รายการที่5นะคะจะเป็นปิดตาเนื้อสำริดเก่านะคะพี่ รายการที่5นะคะ รายการที่6จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่6รายการที่6นะคะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่6นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่7นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะคะ รายการที่7รายการที่7นะคะพี่จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่อันนี้จะมีปกโพอยู่ด้านเศียรพระนะคะพี่ รายการที่8รายการที่8นะคะพี่ รายการที่8นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่า รายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอันนี้จะเป็น หลวงปู่ดูนะคะพี่เป็นคนสร้างนะคะ รายการที่9รายการที่9นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ดูเป็นคนสร้างนะคะปี2532นะคะพี่ ปี2532นะคะรายการที่9นะคะพี่ รายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะจะเป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่10รายการที่10นะคะพี่ รายการที่10จะเป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่รายการที่10ต่อไปนะคะรายการที่11จะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่องค์นี้จะมีคราบรักดำ ติดอยู่นะคะจะมีคราบรักดำติดอยู่ รายการที่11รายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะพี่ต่อไป12นะคะจะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะรายการที่12รายการที่12นะคะจะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง12นะคะพี่13นะคะจะเป็นพระสมเด็จ วัด เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ13 จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ รายการที่13นะคะ13นะคะพี่สมเด็จ14นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อช่วงนะคะ14รายการที่14นะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อช่วง14นะคะ อันนี้14นะคะพี่รายการที่14 15นะคะ จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ พี่จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะ15นะคะ พี่รายการที่15รายการที่15นะคะ16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ปี2470 16นะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470นะคะ รายการที่16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470นะคะ พี่รายการที่16 16นะคะ17นะคะ จะเป็นพระรอดมากุมหาวันนะคะ พี่พิมพ์เล็ก รายการที่17นะคะ พี่รายการที่17จะเป็นพระรอดนะคะ เนื้อดินมันๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่17 17นะคะ18จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ พี่วัดป่าคลองมะขามเฒ่า18นะคะ พี่รายการที่18 18นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ18 19นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ19 19นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ19 19นะคะ พี่รายการที่19ต่อไป20นะคะ จะเป็นปิดตานั่งยองนะคะ พี่20จะเป็นพระปิดตานั่งยองนะคะ รายการที่20นะคะ จะลงทองเก่าๆมานะคะ พี่รายการที่20 รายการที่20นะคะ21นะคะจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะพี่ลงรักลงทองเก่า21นะคะ21จะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ21ต่อไปนะคะ22นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ22 22นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปี08 22นะคะ22นะคะพี่22 23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่23จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหลังหนุมานนะคะ23 23นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหลังหนุมานนะคะ23นะคะพี่24นะคะจะเป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมสภาพใช้นะคะพี่24จะเป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมสภาพใช้24นะคะ24นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพใช้นะคะ24 25นะคะจะเป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ25นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ25 25นะคะพี่26จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่26เป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะพี่26 26นะคะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะพี่26 26นะคะพี่27นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ27 27นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ27 27นะคะ28จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ28 28นะคะพี่ด้านหลังจะมีปั๊มตาวัดนะคะ28 28นะคะ29นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ29 29นะคะ29นะคะพี่ต่อไป30จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่ รายการที่30นะคะอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ จะมีคราบรักดำนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่จะเป็นรอยกระดานนะคะ30รายการที่30นะคะพี่รายการที่30 31นะคะจะเป็น31จะเป็นปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะพี่อันนี้จะคุกรักเก่า31รายการที่31นะคะ31นะคะพี่31นะคะ ปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะพี่31ต่อไปนะคะ32จะเป็นพระสมเด็จปิรันนะคะพี่32อันนี้จะเป็นพระสมเด็จปิรันนะคะ32นะคะ32นะคะพี่สมเด็จปิรัน32นะคะพี่33นะคะจะเป็นตัดชิดหลวงปู่สุข เป็นเหรียญหล่อโบราณตัดชิดหลวงปู่สุขนะคะพี่33 33นะคะ ตัดชิดหลวงปู่สุขนะคะพี่33 34นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ34 34นะคะพี่34 35นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะอันนี้จะลงชาติลงทองเก่านะคะพี่35 35นะคะพี่สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะอันนี้จะลงชาติลงทองเก่า35นะคะ35 36นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่องค์นี้นี่สวยเลยนะคะ36เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่36 36นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม37นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะปี21 37นะคะ 37นะคะพี่รายการที่37จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะ37ต่อไป38นะคะจะเป็นปิดตา เป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่38เป็นพระปิดตาเก่าหลังยันนะคะ38 38นะคะ ต่อไป39นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ39เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ39 39นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ39 40จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03 40นะคะ รายการที่40นะคะพี่40จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03นะคะ40 41นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณปี2484นะคะ ปี2489นะคะพี่เหรียญหล่อโบราณ41นะคะพี่41 41นะคะพี่ปี2489นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า41นะคะรายการที่41 42นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะ42 42นะคะพี่ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ42นะคะ43จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่43จะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ43 43นะคะ44จะเป็นปิดตานะคะปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ44เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ44นะคะนี่จะมีรอยย่น รอยย่นรอยหดแบบนี้นะพี่นะด้านหลังนะคะนี่44นะคะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่44 45นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษม45นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะ45 45นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะ45นะคะพี่46นะคะจะเป็นพระปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาค46นะคะจะเป็นพระปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาคนะคะ46จะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่มีรอยจานชัดเจนนะคะอันนี้จะลงทองเก่าๆมานะคะปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาคนะคะพี่ปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาคนะคะ46 46นะคะ ต่อไปนะคะ47นะคะจะเป็นพระปิดตา47นะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อป้อง ปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะ47 47นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะพี่47ต่อไปนะคะ48นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ48จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ48 48นะคะ49นะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเนื่องนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ49เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ49นะคะ49นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ49 50นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่50จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี2512นะคะเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่50รายการที่50นะคะจะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่50 51นะคะจะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ51จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่51รายการที่51นะคะพี่จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่51นะคะพี่51นะคะ52นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ52 52นะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่52 52นะคะ53นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณระฆังหลังค้อนนะคะ53 53นะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณระฆังหลังค้อนนะคะ53 53นะคะ54นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ54จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ54นะคะ54นะคะพี่สนใจรายการไหนนะคะพี่ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะนี่อันนี้ใต้ฐานจะมีรอยยันรอยจานอยู่นะคะพี่54นะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ54นะคะต่อไป55นะคะจะเป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่านะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าไม่ทราบที่นะคะ55 55นะคะพี่เป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักไม่ทราบที่นะคะ55นะคะ รายการที่55นะคะพี่56นะคะจะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่56จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ56 56นะคะพี่ต่อไป57นะคะจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์พระนอนนะคะพี่57สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์พระนอนนะคะ57 57นะคะอันนี้57นะคะจะเป็นพิมพ์พระนอนนะคะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์พระนอน57นะคะพี่58จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ58จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ58นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย58นะคะ59นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะอันนี้จะออกผิวเงินเงินนะพี่นะไม่รู้เงินโยงหรือเปล่า59นะคะพี่59อันนี้จะเป็นรายการที่59นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่59นะคะ59นะคะพี่ 59ต่อไปนะคะ60นะคะจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่องค์นี้นี่60รายการที่60นะคะ จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะรายการที่60 61นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จเก่า61นะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ61 61นะคะ62จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะพี่62 62นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19รายการที่62นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะ62นะคะสนใจรายการไหนนะพี่ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ